PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อน่าสนใจแล้วก็มีความหวังมากๆมาคุยกันนะคะ คือปัญหาใหญ่ตอนนี้เลยที่ว่าคนนับล้านทั่วโลกเลยนะกำลังรอปลูกถ่ายอวัยวะกันอยู่
ครับผม เป็นสถานการณ์ที่น่าเห็นใจมากจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ เหมือนแข่งกับเวลาเลย อวัยวะบริจาคก็มีไม่พอ แต่ว่ามันมีความหวังใหม่เข้ามาค่ะ เกิดจากการผสมผสานระหว่างชีววิทยากับเทคโนโลยี คือการพิมพ์ชีวภาพสามมิติ หรือ ทรี ดี Bioprinting นั่นเอง เอาละค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยมันจะมาช่วยพลิกโฉมวงการปลูกถ่ายอวัยวะได้ยังไงบ้าง จากข้อมูลที่เรามีนะคะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ ศักยภาพในการแก้ปัญหาที่มันเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกแบบนี้เลยนะครับ ความขาดแคลนอวัยวะนี้ส่งผลกระทบเยอะมากจริง ๆ ทั้งตัวผู้ป่วยเองครอบครัวเขาอีก คือถ้าเทคโนโลยีนี้มันไปถึงจุดที่สำเร็จได้จริง ๆ นะครับ โอ้โห มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย ช่วยชีวิตคนได้เหลือมากครับ
ใช่เลยค่ะ นึกถึงใจคนที่รอหรือครอบครัวเขามันคงเอ่อบีบคั้นหัวใจน่าดูนะคะ ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยก็บอกว่าแต่ละปีมีคนเสียชีวิตเยอะมากเลยนะคะ ระหว่างที่รออวัยวะ การพิมพ์ชีวภาพสามมิติก็เลยเหมือนเป็นแสงสว่างเลยค่ะ มันเปิดความเป็นไปได้ที่เราจะเอ่อสร้างอวัยวะขึ้นมาได้ตามความต้องการเฉพาะคนไปเลย ลองนึกภาพดูสิคะ อนาคตที่แบบไม่ต้องมีคนรอคิวอวัยวะยาวๆแล้ว ภาวะอวัยวะล้มเหลวก็อาจจะกลายเป็นเรื่องที่รักษาได้ปกติเลย
แล้วประเด็นสำคัญมันไม่ได้มีแค่เรื่องจำนวนอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือเรื่องคุณภาพด้วย ความเข้ากันได้ของอวัยวะ คือปัจจุบันเนี่ยความเสี่ยงใหญ่มากๆ หลังการปลูกถ่ายก็คือ เรื่องที่ร่างกายผู้รับเนี่ยต่อต้านอวัยวะใหม่
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ ซึ่งมันก็เลี่ยงไม่ได้เลยที่ผู้ป่วยจะต้องกินยากดภูมิคุ้มกันไปตลอดชีวิตเลยนะครับ แล้วยาพวกนี้ผลข้างเคียงก็เยอะมากครับ ตั้งแต่เรื่องติดเชื้อง่ายขึ้น หรือบางทีก็ไปกระทบไต หรืออาจจะเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งบางชนิดด้วยซ้ำ
โห ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แต่ทีนี้การพิมพ์ชีวภาพเนี่ยมันเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ค่อนข้างตรงจุดเลยครับ คือเทคนิคนี้เขาใช้เซลล์ของผู้ป่วยเองเลยนะครับ มาเป็นเหมือนส่วนประกอบหลักของสิ่งที่เรียกว่าหมึกชีวภาพหรือ Bio-ink
อ๋อ ใช้เซลล์ของคนไข้เองเลย
ใช่ครับ ผลที่ได้คืออวัยวะที่พิมพ์ออกมาเนี่ยมันจะเข้ากันได้ทางพันธุกรรมแบบสมบูรณ์แบบเลย ร่างกายก็จะมองว่านี่คือส่วนหนึ่งของตัวเอง ไม่ใช่อวัยวะแปลกปลอม
ค่ะ
ความเสี่ยงเรื่องการต่อต้านมันก็จะลดลงไปได้เยอะมากๆเลยครับ จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือนี่อาจจะหมายถึงการสร้างอวัยวะที่ไม่ต้องพึ่งยากดภูมิเลยก็ได้นะครับ
โห ไม่ต้องกินยาเลยเหรอคะ
ครับ อันนี้คือเป้าหมายสูงสุดเลย ซึ่งถ้าทำได้จริง นี่คือปฏิวัติวงการเลยครับ แถมยังออกแบบได้ด้วยนะครับ ให้ขนาดรูปร่างมันพอดีกับร่างกายผู้ป่วยแต่ละคนเป๊ะๆเลย
โอ้โห ตรงนี้สุดยอดเลยค่ะ เหมือนเราได้อะไหล่แท้ๆที่สร้างจากเซลล์เราเองเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องต่อต้าน แต่ก็เข้าใจนะคะว่าการจะพิมพ์อวัยวะที่มันซับซ้อนมากๆ อย่างหัวใจ ตับ หรือปอดอย่างเงี้ยอืมมันคงต้องใช้เวลาอีกนานเหมือนกัน
ใช่ครับครับ ผู้เชี่ยวชาญในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา เขาก็คาดว่าอาจจะต้องใช้เวลาเป็น สิบ ปี หรืออาจจะนานกว่านั้น
แล้วตัวกระบวนการพิมพ์นี่มันทำงานยังไงเหรอคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมคะ
เอ่อนึกภาพคล้ายๆ เครื่องพิมพ์ inkjet ที่เราใช้พิมพ์งานกันทั่วไปได้เลยครับ แต่แทนที่จะฉีดหมึกพิมพ์ลงบนกระดาษใช่ไหมครับ เครื่องพิมพ์ชีวภาพเนี่ยเขาจะค่อยๆ ฉีดหรือพ่นตัวหมึกชีวภาพ ซึ่งหมึกที่ว่านี้ก็คือเซลล์ที่มีชีวิตผสมกับพวกวัสดุชีวภาพอื่นๆนะครับ ฉีดออกมาทีละชั้นบาง
อ๋อ ค่อยๆ พิมพ์ทีละชั้น
ๆ ใช่ครับ ซ้อนทับกันไปเรื่อยๆ จนมันขึ้นรูปเป็นโครงสร้างเนื้อเยื่อ หรือถ้าซับซ้อนหน่อยก็เป็นอวัยวะตามแบบที่เขาออกแบบไว้ในคอมพิวเตอร์ครับ
อ๋อ เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ถึงแม้อวัยวะที่ซับซ้อนมากๆ จะยังเป็นเรื่องอนาคตนะคะ แต่ว่าความก้าวหน้าณตอนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆ เลยใช่ไหมคะ อย่างข้อมูลล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย บอกว่านักวิทยาศาสตร์เขาพิมพ์เนื้อเยื่อที่โครงสร้างง่าย ๆ ได้แล้ว
ใช่ครับครับ พวกที่ไม่ซับซ้อนมาก อย่างเช่น ผิวหนัง กระดูกอ่อน หรือว่าหลอดเลือดบางอย่าง อันเนี้ยทำได้แล้วครับ บางอย่างก็เริ่มมีการทดลองทางคลินิกในมนุษย์แล้วด้วยนะครับ
จริงเหรอคะ สุดยอดเลย
ครับ แล้วก็ยังมีการสร้างสิ่งที่เรียกว่า organoid
ออร์แกนอยคืออะไรคะ
มันคืออวัยวะขนาดจิ๋วๆครับ ที่สร้างในห้องทดลอง มีประโยชน์มากเลยในการใช้ศึกษาแบบจำลองโรค หรือเอาไว้ทดสอบประสิทธิภาพยาใหม่ๆ และที่สำคัญมากๆที่จับต้องได้จริง ๆ เลย คือความสำเร็จในการปลูกถ่ายใบหูมนุษย์ครับ
ใบหู
ใช่ครับ ใบหูที่พิมพ์สามมิติขึ้นมาจากเซลล์ของผู้ป่วยเองเลย แล้วก็ปลูกถ่ายกลับเข้าไปได้สำเร็จในการทดลองทางคลินิกแล้ว
โห อันนี้ถือเป็นก้าวใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นก้าวใหญ่ที่พิสูจน์ได้เห็นเลยว่า แนวคิดนี้มันเป็นไปได้จริงในร่างกายมนุษย์
แต่การสร้างพวกเส้นเลือดฝอยเล็ก ๆ ที่มันซับซ้อนมาก ๆ อยู่ข้างในอวัยวะอย่างในไตหรือในตับ อันนี้น่าจะยังยากอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การสร้างเครือข่ายหลอดเลือดฝอยที่ซับซ้อนเนี่ย หรือที่เรียกว่า vascularization นะครับ เพื่อให้มันไปหล่อเลี้ยงเซลล์ในอวัยวะใหญ่ ๆ ได้ทั่วถึง อันนี้ยังเป็นเอ่ออุปสรรคสำคัญอยู่ครับ ที่นักวิจัยทั่วโลกกำลังพยายามแก้ปัญหากันอยู่ แต่ก็มีการพัฒนาเทคนิคใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ ถ้าเราลองเชื่อมโยงความก้าวหน้าเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้เข้ากับภาพรวมใหญ่ ๆ นะครับ จะเห็นว่าถึงแม้จะเริ่มจากเนื้อเยื่อหรือโครงสร้างที่มันยังไม่ซับซ้อนมาก แต่ทิศทางมันชัดเจนนะครับ มีแผนเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ใช่แค่ความฝันลอยๆ แล้วครับตอนนี้
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราเจาะลึกข้อมูลกันมาวันนี้ เทคโนโลยีการพิมพ์ชีวภาพ สาม มิติเนี่ยมีศักยภาพสูงมาก ๆ ที่จะเข้ามาช่วยยุติการรอคอยอวัยวะที่มันยาวนานแล้วก็เจ็บปวดสำหรับหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็ยังมอบอวัยวะใหม่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อคนคนนั้นโดยเฉพาะ เข้ากับร่างกายได้ดี ลดความเสี่ยงเรื่องการต่อต้านไปได้เยอะเลย
ครับ ถึงแม้ว่าการจะสร้างอวัยวะที่ซับซ้อนทั้งชิ้นให้มันใช้งานได้สมบูรณ์แบบจริงๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ แต่ความสำเร็จที่เราเห็นในปัจจุบัน ตั้งแต่การพิมพ์เนื้อเยื่อต่างๆ การสร้างออร์แกนอยส์ไปจนถึงการปลูกถ่ายใบหูที่พิมพ์ขึ้นมาได้สำเร็จเนี่ยมันก็เป็นเครื่องยืนยันที่ชัดเจนครับว่า เรากำลังเดินไปถูกทางแล้ว เทคโนโลยีกำลังก้าวหน้าไปเรื่อยๆ อย่างแน่นอน
น่าคิดต่อนะคะว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีนี้มันพัฒนาไปจนถึงจุดที่ปัญหาขาดแคลนอวัยวะมันหมดไปเลยจริง ๆ อืม มันจะส่งผลกระทบกับสังคมเรายังไงบ้าง ระบบสาธารณสุข หรือแม้แต่มุมมองที่เรามีต่อชีวิต ต่อความตายมันจะเปลี่ยนไปไหม
นั่นสิครับ อาจจะมีคำถามใหม่ๆ ที่ท้าทายกว่าเดิมตามมาอีกก็ได้นะครับ เช่น เรื่องการจัดสรรทรัพยากร หรือสังคมจะรับมือยังไง กับการที่คนอาจจะมีอายุยืนยาวขึ้นมากๆ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าจะต้องคุยกันอีกยาวเลยในอนาคตนะคะ